สวัสดีครับผม วันนี้จริงๆ อยากมาเล่าให้ฟังว่าแบบเอ๊ะในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา คือเกาหลีมันมีเทรนด์อะไรบ้าง หรือว่าประเด็นที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย โดยจะมา recap ให้ฟังแบบ สั้นๆนะครับผมในแต่ละหัวข้อ โดยที่ปีใหม่เนาะต้องจับฉลากก็เลย <laughs> ไม่รู้จะเรียงลำดับยังไงดีมันน่าพูดไปหมดเลยก็ เลยทำสลากออกมานะเป็น prop หัวข้อแรก Lifestyle Lifestyle นะครับผมของคนเกาหลีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คนก็จะใช้ชีวิตส่วนมากคือมาโฟกัสที่เรื่องของการแต่งบ้าน เออใช้กิจกรรมภายในบ้านอะไรเงี้ยมากขึ้น ก็จะมีเรื่องของ interior แล้วก็พวก gadget ที่ต่างๆไว้ในบ้านแบบพวกของตกแต่งกระหนุงกระหนิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีเรื่องของ home care หรือว่า lifestyle ที่แบบเล่นฟิตเนสออกกำลังกายที่บ้าน เออซึ่งคนเกาหลีเขาก็จะเรียกว่า home to หรือว่า home training นะ แล้วก็จะมีเรื่องของ ritual ก็คือ ช่วงนี้คนชอบคนเกาหลีชอบซื้อธูปมากเลยคือเอาธูปมาแบบ เหมือนเป็นมาเป็นกลิ่นในบ้านอ่ะเนาะเออเหมือนจุดธูปดอกเดียวอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นเหมือนอโรมาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่องแล้วก็เรื่องของ เอ็ม บี ที ไอ เชื่อกันมากที่นี่แบบเหมือนดาราคนไหนมี เอ็ม บี ที ไอ คนไหนก็จะแบบเขาก็จะสร้าง character แบบเออฉันเป็นคนแบบนี้แหละ ฉันเป็น อี เอ็น เอฟ พี แหละ ฉันเป็นอะไรเงี้ยก็ตามนั้นกลับไปเรื่อง interior นิดนึงก็รสนิยมก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงจาก interior บ้านปกติเนี่ยอยู่ไม่ได้ ตอนนี้ก็คือ ต้องเป็น luxury furniture ต้องเป็นเฟอร์นิเจอร์นำเข้าเนาะแล้วก็พวก Scandinavian style ซึ่ง เดี๋ยวต้นปีมั้งเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดู ร้านแต่งบ้าน shop ใหม่ๆเนี่ยก็เปิดเยอะขึ้นในเกาหลี นะครับผม Entertainment ดูโคยแป๊บนึง ปีนี้ก็จะเป็น global success เลยก็จะมีอะไรบ้างมี โอจิงอเกมหรือว่า Squid Game รู้กันแบบเป็นกระแสมัน mass มาก นะแล้วก็มี บี ที เอส พูดตรงๆคือในเกาหลีอ่ะ ไม่ได้ติดหูขนาดนั้น กระแสแรงสิ้นปีก็จะเป็น aespa เพลง Next Level
On the next level 더
แล้วก็มีรายการทีวี Street Woman Fighter เนาะหรือคนเกาหลีเรียกว่าซื่ออูผัก นะครับผม เป็นรายการที่ว่าเอา Dancer Professional เนาะที่เป็นพวก Choreographer ให้กับวงการ K-pop ทั้งหลายแหละเนี่ย มี แปด ทีมเอามาแข่งกัน มี วาย ที เอ็กซ์ La Chica One Way B Cocan Butter Proud Money Holy Bang แล้วก็ Hook ให้ความสำคัญกับแดนเซอร์โดยที่เขาไม่ได้เรียกว่า back dancer ละ ก็จะเอาแดนเซอร์เนี่ยเป็น main แล้วเอามาแข่งกันโหโคตรเก่งเลย ผู้ชนะหรือว่าทีม member ต่างๆ แปดทีมเนี่ยหลายแบรนด์ก็เริ่มมาใช้เป็นพรีเซนเตอร์มากขึ้น เขาจับเร็วมากเลยว่าเดี๋ยว Hook คนหนึ่งก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ธนาคารพรีเซนเตอร์บะหมี่อะไรอย่างเงี้ยเออก็ นะแล้วก็มีเพลงหนึ่งที่ดังจากรายการแข่งขันนี้ก็ Hey Mama เพลงของ Jessie Cold Blooded
Ice cold, baby.
หัวข้อต่อไป <laughs> ยากจังวะ Social Econ Politics นะครับผม เรื่องประเด็นทางสังคมเศรษฐกิจการเมือง ในเกาหลีปีนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของโควิด นโยบายต่างๆนี้ก็ยังยังคงคงตัวอยู่นะ แล้วก็มีเรื่องของ ที่คน panic กันมากก็คือเรื่องของราคาบ้าน เพราะว่ารัฐบาลปัจจุบันเหมือนเขาก็สร้างกลไกป้องกันการแบบผูกขาดของบ้านขึ้นมา แต่ประเด็นก็คือผลลัพธ์ของมันกลายเป็นว่าราคาบ้านโดดสูงขึ้นไปแบบเป็นประวัติการณ์นะครับผมสูงมาก จนคน ที่ไม่ชอบรัฐบาลเนี้ย เขาก็ยิ่งไม่ชอบไปกว่าเดิมเนาะราคาบ้านสูงจนซื้อไม่ได้ แล้วก็มีเรื่องของการปล่อยเงินกู้อะไรเงี้ย สร้างกำแพงขึ้นมาเพิ่มให้คนซื้อบ้านได้เยอะ คือคนไม่พอใจขนาดที่ว่า ในเลือกตั้งผู้ว่ากรุงโซลกลายเป็นเลือกฝั่งฝ่ายค้านขึ้นมาแทนเพื่อมาแบบมาคานอำนาจเหมือนแก้แค้นรัฐบาลนิดนึง เพราะว่าไม่พอใจตัวนี้เป็นหลักเลยนะฮะ แล้วก็ เรื่องของสวัสดิการก็มีว่าช่วงหนึ่งที่เขาให้เงิน ช่วยเหลือแค่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของประชากรโดย สิบสองเปอร์เซ็นต์เขาเขา consider ว่าเป็นกลุ่มที่รวยแล้วไม่ต้องมีเงินอย่างเงี้ย ก็งงกลายเป็นว่าไม่ได้ช่วยให้ทั่วหน้ากัน เนาะแล้วก็ เลือกตั้ง นะครับผมเลือกตั้งนะครับผมเลือกประธานาธิบดีเลยก็จะมีฝั่งของหลักๆเนาะที่สองคนที่เขาเก่งๆกันนะมีอีเจมยอนกับยุนซอกยอลนะครับผมฝั่ง ฝั่ง Democracy กับฝั่ง คล้ายๆ Republican อย่างเงี้ยเนาะ Conservative กับ Liberal โพลออกมาแต่ละรอบคือแบบ หนักหนามาก ดีเนาะเขาได้เลือกตั้งเนาะ Beauty นะครับผม Beauty Beauty ด้วยความที่ช่วงปีนี้เป็นช่วงโควิดอะเนาะเกาหลีก็จะมีนโยบายแบบว่า พอคุณเข้าร้านเครื่องสำอางหรือว่าน้ำหอมจะ test ไม่ได้แปลกไหมซื้อลิปสติก test ไม่ได้ test แบบแกะออกมา test ก็ไม่ได้นะป้ายเลยก็ไม่ได้คือห้าม test เขาเอาฟิล์มมาปิดไว้หมดเลย นะครับผมน้ำหอมก็คือจะเป็นแบบฉีด ฉีดไว้แล้วใส่ถุงพลาสติกเนี่ยแล้วบอกให้ไปดมที่อื่น <laughs> กูจะดมยังไงวะ แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ด้วยประเด็นที่ว่าข้อจำกัดทางด้านโควิดเนี่ย ช่วงนี้เขาก็เลยออก หลายแบรนด์พยายามทำ เอ อาร์ Beauty เนาะคือเหมือนกับเป็นหน้ากระจกแอปขึ้นมาปุ๊บว่าเออถ้าหน้าฉันใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยลิปสติกสีนี้จะเป็นยังไง หรือว่า foundation เนี้ยพอลงไปปุ๊บสีโทนจะเปลี่ยนเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ Beauty Tech ต่างๆ เช่นของ แอล จี ที่ออกมาคือ แอล จี Pla Air เป็นเหมือนกับเครื่องล้างหน้าอย่างเงี้ยมันคือตัวสั่นๆคล้ายๆของ Foreo ก็จะมาไป attach กับที่ขัดหลังอะไรเงี้ยได้ก็แบบเหมือน home spa เบาๆเนาะแล้วก็มีแบบมีอิน คล้ายๆแสง แอล อี ดี ขึ้นไปเพื่อจะให้ ฆ่าเชื้อสิวอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นเทรนด์ Beauty Tech ถ้าเป็นเทรนด์ของ Skin Care ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย หลายแบรนด์มากลับกลับมาดูที่เรื่องของ Basic Cleansing เลยเป็นหลัก โดยจุดขายก็เหมือนเดิมๆนะ Cleansing แบบอ่อนโยนกับผิว แล้วก็ทำความสะอาดล้ำลึก Cleansing Oil เป็นมา must ไปแล้วอะว่าแบบไอ้ตรงสิวหัวดำอะไรเงี้ยใช้ Cleansing Oil Clean เท่านั้นถึงจะออก โดยที่ต้องเป็น Vegan อันนี้ก็เป็นจุดขายใหม่ขึ้นมา แล้วก็ต้องเป็น Zero Waste ก็คือ พลาสติกใช้เยอะไปหรือว่าอันนี้มันสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุก็ตัดแพ็กเกจออก มันจะมีบางแบรนด์ที่เป็นครีมกันแดดหรือว่า บี บี อ่ะ คล้ายๆถุงกระดาษแล้วก็เป็นเกลียวหมุนเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของ Taylor Beauty แบบเคยทำคลิปเรื่องทำมาสก์เองอ่ะอันนั้นอ่ะก็คือเป็นคอนเซ็ปต์ปีนี้เป็นแบบนั้นเลยก็ความสวยที่ออกแบบเองได้ไหมเหมือนกับเดี๋ยวไปวัดขนาดหน้าทำมาสก์เองหรือไม่ก็ไปทำสี foundation เองอย่างเงี้ยนะฮะ Tourism เกาหลี <laughs> อะไรก็เจจูโดในมุมมองของคนเกาหลีคือเป็นที่ที่ exotic ที่สุดละคือที่ที่ไม่เหมือนเกาหลี นะเดี๋ยวมีต้นกระบองเพชรเดี๋ยวมีทะเลมีอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วก็ที่เที่ยวใหม่ๆก็เยอะเจจูโดเนาะแล้วก็อีกเทรนด์หนึ่งที่ปีมีปีนี้มาก็คือขึ้นเกียวคาเฟ่ ก็คือเหมือนกับว่าออกไปเป็นคาเฟ่ชานเมืองดีกว่าโคตรแพงเลย แบบแก้วหนึ่งก็คือหมื่นหนึ่งแล้วอ่ะหมื่นวอนก็ประมาณสามร้อยบาท จุดขายก็คือจะแบบ เป็นคาเฟ่ใหญ่มากมีมีเป็นคลัสเตอร์เลยนะคาเฟ่ใหญ่ปุ๊บทำขนมปังในนั้นเลยแล้วก็มีกาแฟมีร้านมีวิวสวยๆอะไรเงี้ย ก็ไปเป็นแนวนั้นกันเยอะมี ที่ที่เป็นแบบ botanical garden อะไรเงี้ยแบบไปเปิดแล้วทำเป็นคอนเซ็ปต์ห้องกระจกหมดเลยติดริมทะเลสาบอะไรเงี้ยนะครับผม หลังๆพอถ้าเกิดหลังโควิดจริงๆแล้วกลับมาเที่ยวอ่ะนั่งรถไปข้างนอกไปคาเฟ่กันแทนที่จะแบบ เนาะฮอกเหมือนเดิม เอ่ออีกเรื่องนึงคือเรื่องของโฮคังส์ก็คือไปเที่ยวในโรงแรมนั่นแหละโดยที่ก็ไปตามโรงแรมหรูด้วยนะสมมุติว่าไปโรงแรมชิล่าที่เคยรีวิวไปไป กินบุฟเฟ่ในนั้นไปสปาในนั้นไปอะไรไปสระว่ายน้ำ ไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้
Nope.
Food and Drink โรเซ่ ซอสนะครับเป็นซอส มะเขือเทศทำเป็น โรเซ่จิมตัก โรเซ่ต็อกโบกิของกินตามคาเฟ่ปีนี้ที่ดังนะปีที่แล้วจะเป็นครอฟเฟิลใช่ไหม ถึงปีนี้ก็ยังเป็นอยู่ครอฟเฟิลแต่ว่าที่เห็นได้มากขึ้นเลยก็จะเป็น โดนัทครีม เป็นเหมือนโดนัทอย่างเงี้ย เป็นเป็นแป้งใช่ปะแล้วข้างในก็จะใส่ครีม overload เลย โหลดแบบเยอะมากแล้วครีมจะอ้าแบบเนี้ย มิ้นท์ช็อกโกแลตเอออันนี้แบบกินไม่ได้ส่วนตัวไม่กินก็เลยไม่อินอะนะเออทำแบบทำไอศครีมทำเป็นไอไอโดนัททุกอย่างเป็นแบบมิ้นท์โชหมดเลย มีไก่ทอดที่เป็นราดซอสมิ้นท์ช็อกโก้ก็มีแล้วก็เป็นโซจูโซจูที่เป็นมิ้นท์ช็อกโกแลต ทำใจไม่ได้ กินไม่ได้ กินได้ไงวะยาสีฟันเลย เนาะ Tech and Gadget นะครับผมอันนี้ก็ปีนี้อะไรที่เป็น ไอ ที เป็นเทคโนโลยีเดี๋ยวพูดรวมกันเลยนะเรื่องแรกก็จะมีเรื่องของการไลฟ์ทุกแพลตฟอร์มใช้หมดเลยในเกาหลีตอนนี้ก็จะเป็นพวกของ Naver Shopping ห้างสรรพสินค้าต่างๆที่เขามีแอปแยกออกมากลายเป็นการไลฟ์ขายของกันหมดเลยแล้วก็ เขาจะมีการส่งตัวเตือนล่วงหน้าด้วยนะว่าแบบเฮ้ยฉันจะไลฟ์วันนี้นะ บริษัทนี้แบรนด์นี้จะไลฟ์วันนี้ ถ้าเข้ามาซื้อช่วงนี้จะได้โปรโมชั่นอะไรบ้าง แล้วก็มีเรื่องของ delivery service เนาะเกาหลีก็จะมีเพตาเดมินจกที่ดังๆโยกิโยแล้วก็มีคูปังคูปังอีที่ออกมาแข่งกันดุเดือดมากปีนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ Gadget Gadget ปีนี้จะเป็น Galaxy Z Flip สาม ที่เหมือน hype แล้วก็ทุกคนใช้กันเยอะมากนะฮะ แล้วก็ตัวเคสอะ collabo เยอะมาก collaboration แบบกับทุกอย่าง กับกับแบรนด์รองเท้า กับแบรนด์แฟชั่น กับร้านขนมทำแบบทำสายเคส strap ข้างหลังมาโอ้แล้วก็พวก wearable tech พวก Samsung Watch Apple Watch ในโลกของทางวิชาการหรือว่างานวิจัยด้านของคอมพิวเตอร์เนี่ย คนเกาหลีเริ่มให้ความสำคัญกับ Metaverse เขาเตรียมรับมือเทรนด์มากกว่า เออเนาะเรื่องของแฟชั่น เริ่มจากเรื่องของ Luxury Brand ก่อนดีกว่า ถ้าเป็นแบรนด์ที่คนเกาหลีนิยมกันมากในปีนี้ก็คือ Dior Bottega แล้วก็ Celine ไป Dior แล้วถ้าเป็นผู้ชายก็จะเน้นซื้อรองเท้าที่ทำกับ Nike ที่เป็นทรงนั้นนะแล้วก็เดี๋ยวนี้เริ่มแบบเดี๋ยวเป็น padding ของ Dior เดี๋ยวเป็นเสื้อ เดี๋ยวเป็นแจ็คเก็ตเนี่ยโอ้โห แล้วก็ Bottega ที่เป็นสีเขียวคอลเลกชันนั้นขายหมดเกือบทุกอย่างเลยโดยเฉพาะกระเป๋า sling bag นะครับผมแล้วก็รองเท้าบูทของ Bottega ถูกลงมาหน่อยก็จะเป็นอามิที่เป็นรูปหัวใจกับอันนี้ <laughs> ที่เป็นรูปหัวใจกับตัว A อามิก็จะดัง ต่อไปถ้าเป็นเรื่องของสไตล์ดีกว่า gender neutral คือคือซื้อปุ๊บแล้วผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้แบบแล้วก็ปีนี้ก็จะเน้นของเรื่องของ expression มากขึ้น คือแต่งให้เป็นตัวเองแต่งให้แบบ เพราะว่าโดยปกติแล้วเกาหลีถ้าอะไรฮิตเนี่ยคนก็จะแต่งเหมือนกันหมด คือทุกคนใส่ North Face เหมือนกันหมด เป็น Power Ranger ทุกสีปึ๊บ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 และคนก็นิยมไปทำ personal color กัน หนักงง เหมือนคล้ายๆคลินิกบำบัดอะไม่ใช่บำบัด ไปรับคำปรึกษาว่าแบบหน้าแบบเนี้ย สีผิวแบบเนี้ย คุณเข้ากับสีอะไรเนาะ เคยไปทำมารอบหนึ่งเหมือนกันก็สนุกดี โดยที่เขาก็จะเหมือนกับเอามาสีไม่เทียบกันแล้วแบบเออคุณเหมาะกับโทนนี้นะอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็ไปช้อปปิ้งได้ง่ายขึ้นว่าแบบเออเอ้ยไอสีนี้เราไม่เคยคิดจะใส่มาก่อนบางทีมันเข้ากับเรานะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของไอเทม ก็จะมีเรื่องของรองเท้าบูท bracelet ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย bracelet ปกติเนี่ยอันเนี้ยคือถ้าใส่เป็นเหล็กเงี้ยมันก็ปกติใช่ปะแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคนจะเน้นลุคให้ดูเบาลง เป็นเส้นเหมือนแนวเชือกนิดนึง แล้วก็แบบเป็น point ใส่สีเงินเงินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงจะเน้นของเรื่องของ mini bag หรือว่าเป็นคนเกาหลีจะใช้ซับศัพท์คำว่า point 가방 เป็นเหมือนกับว่าเราแต่งลุคนึงปุ๊บ แล้วก็ให้กระให้กระเป๋ามันโดดเด่นขึ้นมาแบบให้มันดูเต็มมากขึ้นเนาะ แล้วก็กระเป๋าครัวซอง เนาะของยี่ห้ออะไรนะ lamaire หรืออ่านว่าอะไรนะ
Lemaire.
อันนั้นแหละ เออ สำหรับยังไงก็ตามเรื่องของเทรนด์ที่พูดวันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวเนาะแล้วก็เอามาจาก พวกบทวิเคราะห์ต่างๆผสมกันเข้าไปนิดหน่อยนะครับผมแต่ไงก็ ในมุมมองส่วนตัวของคนที่อยู่เกาหลีก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าเทรนด์ปีนี้เป็นยังไงแล้วก็ปีหน้ามันอาจยังติดกระแสลมไปนิดนึงหน่อยนะ ยังไงก็ติดตามกันนะครับผมถ้ามีเรื่องอะไรเด็ดๆในเกาหลีก็จะมาเล่าให้ฟังอย่างนี้ตลอดแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เอามาแก้เขิน